เครือข่ายเยาวชนโตไปไม่สูบร่วมประกาศจุดยืนไม่ทนต่อบุหรี่ไฟฟ้าเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ เครือข่ายเยาวชนโตไปไม่สูบภายใต้โรงเรียนนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยง บุหรี่ไฟฟ้า โดยการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ได้รวมพลังประกาศเจตนารมณ์เพื่อแสดงจุดยืนในการให้ความสำคัญกับเยาวชนต่อสถานการณ์ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าที่เป็นภัยคุกคามต่อเด็กและเยาวชนในปัจจุบันอย่างมาก นายฮาริส มาศชาย ผู้อำนวยการศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อเด็กเยาวชนและครอบครัวกล่าวว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นภัยคุกคามต่อเด็กและเยาวชนอย่างมากที่ส่งผลทำลายสุขภาพทำร้ายคนรอบข้าง ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเป็นอันตรายซ่อนเร้นนอกจากนี้ยังต้องช่วยกันรณรงค์ให้รัฐบาลต้องยังคงกฎหมายห้ามนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าและเร่งรัดให้ผู้ใหญ่ให้ความสำคัญและจริงจังกับเรื่องนี้ นายชัยวุฒิ บุตรเหล่ผู้จัดการโครงการได้กล่าวว่ากิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นการรวมพลังของเยาวชนพร้อมขับเคลื่อนสู่นโยบายในระดับพื้นที่ของตนเองผ่านการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องเช่นคณะครูผู้บริหารโรงเรียนผู้บริหารชุมชนอาทินายอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนันเป็นต้น มาร่วมเป็นสักขีพยานโดยได้การจัดกิจกรรมหลากหลายรูปแบบอาทิหน้าเสาธงเสียงตามสายขบวนรณรงค์กิจกรรมให้ความรู้พร้อมเผยแพร่ผ่านสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียในช่องทางที่เหมาะสม โดยในการแสดงเจตนารมณ์ในวันเยาวชนแห่งชาติในโอกาสนี้ตัวแทนเครือข่ายโรงเรียนนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้า Protect New Gen ของเยาวชนในแต่ละพื้นที่ของภาคใต้จำนวน 24 พื้นที่ใน 12 จังหวัดของภาคใต้ได้ร่วมกันประกาศจุดยืนในการร่วมปกป้องเพื่อนเยาวชนจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า โดยจะอาสาเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังปัจจัยเสี่ยงจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าในการร่วมสร้างภูมิคุ้มกันการรู้เท่าทันและร่วมวางมาตรการข้อตกลงร่วมกันพร้อมร่วมสื่อสารในการรณรงค์ผ่านการสร้างสรรค์สื่อนวัตกรรมในโรงเรียนชุมชนและช่องทางออนไลน์ ทั้งนี้เพราะเราเชื่อว่าพลังของเยาวชนทุกคนสามารถร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยการเริ่มต้นที่ตัวเราโตอย่างมีคุณภาพ
และยังประกอบไปด้วยโลหะหนักที่มีสารก่อมะเร็งเป็นพิษต่อร่างกาย เป็นอันตรายต่อสังคม ที่ทุกฝ่ายต้องร่วมกันแก้ไขอย่างจริงจัง เพื่อแสดงเจตนารมณ์ในวันเยาวชนแห่งชาติ
ในโอกาสนี้ ผม นายชยานันท์ มาศโอสถ ตัวแทนเครือข่ายโรงเรียนนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้า Protect New Gen
บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เป็นภัยคุกคามเยาวชนอย่างมาก ทำลายสุขภาพ ทำลายคนรอบข้าง เนื่องจากไม่มีความ
นักเรียนกลุ่มโรงเรียนอาจารย์ปิยะอิสลามียะห์ จังหวัดนราธิวาส ขอประกาศเจตนารมณ์ในการร่วมปกป้องเพื่อนเยาวชนจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า จะอาสาเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังปัจจัยเสี่ยงจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า
บุหรี่ไฟฟ้า